วันที่ 5-13 กรกฎาคม 2567 ที่ลานปูดำ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ สภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ จัดงานวันแพะวิถีชุมชนคนกระบี่ครั้งที่ 5 จากเกษตรชนบทสู่เมือง FOOD LOBBY ROOM โดยมีนายอนุวัฒน์ โหมดพริ้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ พันตำรวจเอกสมเด็จ สุขการ นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรศักดิ์ คชภักดี ที่ปรึกษาศรีผ่องฟาร์ม นายประคอง อุสามัน เกษตรจังหวัดกระบี่ และนายพันศักดิ์ จิตรรัตน์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ ร่วมเสวนาในหัวข้อ กระบี่เมืองแพะ
และในวันนี้เนี่ย เรากำลังนำเสนอเชิญชวนให้มาลองรับประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งต้อง เชิญชวนว่าถ้าใครได้ลิ้มลองแล้วจะติดใจแล้วก็จะเอากลับมาลิ้มลองซ้ำอีก เนื้อแพะมีคุณค่าทางอาหารเนื้อแพะเกิดจากความรักความ ใส่ใจของพี่น้อง โดยเฉพาะชาวมุสลิมในการเลี้ยงแล้วก็ภาคการเกษตรเองก็พยายามจะผสมผสานในเรื่องของการใช้พื้นที่ ที่เรา ใช้ในการเกษตรว่าจะเป็นน้ำเกี่ยวกับปาล์มยางพารา
ผมเชื่อว่าณตอนนี้ณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นจังหวัดก็ดีเทศบาลก็ดีที่เรามีตลาดเราต้องส่งเสริมให้สินค้าเหล่านี้ออกจากชนบทมาสู่ตัวเมืองออกจากตัวเมืองซึ่งเป็นคนไทยขายไปสู่ปากไปสู่ท้องของนักท่องเที่ยวต่างชาติปีหลายล้านคนที่มาเที่ยวกระบี่ มาสัก 10% มากินแป๊ะเราดูสิครับรับรองว่ากระบี่น้อยของประดมอ่าวลึกแป๊ะที่อยู่ในสวนที่เลี้ยงณวันนี้ไม่เหลือครับผมครับ
เพราะแพะเนี่ยจังหวัดกระบี่เราเนี่ยถ้ามองในภาพ รวมๆแล้วเราได้เปรียบจังหวัดอื่นๆนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดกระบี่เราเนี่ยเริ่มต้นเลี้ยงมานานแล้วครับโดยพี่น้องมุสลิมในจังหวัดกระบี่นะครับ แล้วก็พื้นที่ก็เหมาะนะครับเพราะเรามีสวนปาล์มมีสวนยางนะครับแล้วก็ที่สำคัญบ้านเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ ตลาดใหญ่อยู่ที่นี่
แนวทางที่เราจะเดินไปสู่กระบี่เมืองแพะเนี่ย นะครับผมคิดว่า ต้องเริ่มที่ตลาดแล้วก็วันนี้ต้องชื่นชมสภาเกษตรนะครับว่าการจัดกิจกรรมวันนี้ถือว่าเป็นหัวใจของการนำกระบี่ไปสู่ กระบี่เมืองแพะนะครับ
ผมว่าท่านก็คง happy ที่เห็นเราทำเราไม่ได้ทำกันเล่นๆเราทำด้วยความตั้งใจแล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่ประกอบปรุงอาหารในเรื่องเมนูแพะ ใช้ศักยภาพของตัวเองแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดต่อไปเนี่ยใครจะสั่งเมนูแพะอะไรเป็นงานกิจกรรมยังไงสามารถสั่งเดี๋ยวเราจะมีเข้าไปทาง เฟซบุ๊กและ TikTok นะครับว่าสั่งอย่างไรทำอย่างไร
เป็นคนละเป็นคนเลี้ยงแพะ หรือว่าแพะเลี้ยงคน คนละเป็นคนเลี้ยงแพะ หรือว่าแพะเลี้ยงคนใครไม่อดทนก็เป็นแค่คนเลี้ยงแพะ ประสบการณ์เนิ่นนานยาวไกลบุกป่าทางไล่พอปลูกทำนาอาชีพแต่ปู่ย่าอาชีพแต่ปู่ย่าที่ร่วมทำกันมาหาเลี้ยงชีวิตจวบจนถึงวันที่แปรเปลี่ยนข้าวหนึ่งเล่มเกวียนขายได้ไม่ถึงหมื่นทนลำบากตากต่ำกำกืนทนลำบากตากต่ำกำกืนแต่ก็ฝืนอดทนเรื่อยมา ต้นยางยืนยืดสูงตั้งงานกรีดมาหลายปีผ่านราคามีแต่ตกต่ำ ตื่นดึกนอนบ่ายประจำตื่นดึกนอนบ่ายประจำหากเราไม่ทำแล้วก็ไม่มีกิน คนละเป็นคนเลี้ยงแพะ หรือว่าแพะเลี้ยงคน คนละเป็นคนเลี้ยงแพะ หรือว่าแพะเลี้ยงคนใครไม่อดทนก็เป็นแค่คนเลี้ยงแพะ ความอดทนของคนถึงขีดสุดแต่ไม่เคยสะดุดหยุดที่จะสานฝันเพียงแต่เราต้องเปลี่ยนแปลงมันเพียงแต่เราต้องเปลี่ยนแปลงมันพลิกสถานการณ์ให้ทันท่วงทีโค่นยาง2 ไร่กว่าตัดไม้นำมาก่อสร้างโรงเรือนเด็ดเดี่ยวเราไม่เคยแช่เชือนเด็ดเดี่ยวเราไม่เคยแช่เชือนปรึกษากับเพื่อนชวนกันเลี้ยงแพะ แพะเราเริ่มมีผลผลิตแต่ใจคนเริ่มถดเริ่มถอยหลายคนล้มเลิกกลางคัน หลายคนละล้มเลิกกลางคันไปไม่ถึงฝั่งฝันนับวันโรยแรงสู่เมื่อคนอดทนกล้าแข่งหัวใจนั้นแข่งกับความฝันสำเร็จลุล่วงเร็วพันสำเร็จลุล่วงเร็วพันก็ถึงวันที่แพ้เลี้ยงคนเป็นคนละเป็นคนเลี้ยงแพะ
ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าลานกิจกรรมและลานปูดำแห่งนี้เป็นเวทีที่อันทรงเกียรติที่เราชุมชนหมู่ที่ 3 ตำบลคลองยางอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เราได้นำเสนอในวิถีชุมชนของเรานะคะ
การทำนูรีเนี่ยถ้าหากว่าเรามีการบนบานด้วยแผล นะครับ มีโอกาสที่ว่าพระเจ้า ทรงตอบรับเป็นอย่าง
นูหรีคือการให้ เพราะฉะนั้นการให้การเป็นมือบนเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพี่น้องมุสลิมหรือพี่น้องต่างศาสนิก ที่จะต้องเชื่อมโยงในชุมชนเพื่อความรักความเป็นห่วงความกลมเกลียวความสามัคคีขึ้นซึ่งกันและกัน
จะขอลุกขึ้นสู้ให้กับความเกรียงไกรแห่งอิสลาม เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่ง
ผมเห็นภาพของการกลมกลืนของการสมะ สังคมนี่แปลว่าสมะสังคมะแปลว่าการเข้ากันได้ โดยดีของคนในสังคม เมื่อวานผมเห็นทั้งพี่น้องพุทธทั้งพี่น้องมุสลิมชาวต่างชาติต่างประเทศนะครับ ก็ลงมือที่จะชิมอาหารทุกเมนูด้วยความกลมกลืน ผมจึงบอกว่าผมเห็นความสวยงาม
Bangunlah wahai pemuda, bangunkanlah badanmu itu, teguhkan iman yang lemah. Marilah kita bersama terus jalankan daulah kita, ikuti sunnah Rasulullah, itu adalah keredaannya dari Yang Maha Kuasa.
เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธาถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอ
ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้คนที่ไม่เคยรับประทานเนื้อแพะได้ลิ้มลอง เพื่อให้อาหารจากแพะได้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น อีกทั้งเพื่อส่งเสริมการเลี้ยงแพะ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากแพะให้ได้มาตรฐาน เพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่จะเกิดขึ้น พร้อมทั้งสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกร องค์กรเกษตรกรจังหวัดกระบี่ และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนากระบี่เมืองแพะให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป
ที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์ อัลลอฮุกอยาตุนา อัลรอซูลกุดวะตุนา อัลกุรอานดุสตูรุนา อัลเมาตุฟีซะบีลิลลาห์ อัลลอฮุกอยาตุนา อัลรอซูลกุดวะตุนา อัลกุรอานดุสตู